ปากตลาดกลับมาแล้วนะฮะช่วงสุดท้ายของรายการสองคนเหมือนเดิมเลยหน้าตาไม่เปลี่ยนแปลง
ถ้ามี 3คนล่ะ
ก็จะตกใจกันนะ <laughs> มาที่เรื่องราวของประเพณีดีๆที่เกิดขึ้นนะฮะที่ภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอท่าฉางนะฮะเป็นประเพณีชักพระบกวันวิสาขบูชาหนึ่งเดียวในโลกรุ่นต่อรุ่นกว่า300
อืม อ๋อ
ปีนะฮะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้วันที่ 13 พฤษภาคมที่อำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีประชาชนที่นี่หลายพันคนทั้งผู้สูงอายุเด็กๆและก็หนุ่มสาวพร้อมใจกันจัดงานประเพณีสรงน้ำพระชักพระบกที่วัดประตูใหญ่นะฮะ
ชักพระบก
ใช่ครับซึ่งเป็นประเพณีท้องถิ่นที่ชาวบ้านสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นกว่า300
อ๋อ
ปีแล้ว
นี่ไงพระ
และก็เชื่อว่าเป็นประเพณีเก่าแก่ป้าจอยคือเขามีการอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นเรือพระบกก่อนที่ชาวบ้านจะร่วมกันชักพระผ่านทุ่งนาไปยังวัดท่าซึ่งอยู่ห่างจากวัดประตูใหญ่ประมาณ1 กิโลเมตรระหว่างทางนี่ก็จะมีการรำกองยาวกันอย่างสนุกสนานเว่อร์วังนะฮะแล้วก็มีการสมโภชเป็นเวลา1
อื ม
คืนก่อนที่จะชักพระกลับในวันรุ่งขึ้น
คือปกติที่อื่นเขาชักทางน้ำไง
อันนี้เป็นชักพระบก
อันนี้คือไปทำทุ่งนาเลยเดี๋ยวช่วยกันดึงดึงดึงกันไป
ใช่ ถูกต้องนะฮะ
โอ้น่ารักอ่ะ
คือก่อนหน้านี้เขาจะเป็นการชักพระบกเล่นโคลนกัน
อ๋อ
ก่อนหน้านี้นะฮะคือการชักพระบกเล่นโคลนกันผ่านทุ่งนาอย่างสนุกสนานแต่เนื่องจากปีนี้สภาพอากาศมันแห้ง้แล้งจึงไม่มีการเล่นโคลนมีเพียงแค่การชักพระบกอย่างเดียวท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าวแต่ไม่เป็นอุปสรรคในการร่วมชักพระบกนะฮะ
ค่ะ มันแร ง สนุกดีอ่ะ
ใช่ ระหว่างที่เดินไปเนี่ยเขาก็จะเต้ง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 อย่างเงี้ย
นี่มีเจ้าเงาะป่าด้วยเห็นไหมมาช่วยชักอ่ะ
ใช่แล้วเนี่ยอันนี้เป็นประเพณีดีๆที่เกิดขึ้น
นะ นี่ถ้าปกติแบบฟ้าฝนปกติเนี่ยมันจะแฉะ
จะเป็นโคลนใช่มันจะมันกว่านี้
มันจะแฉะ จะสนุกสนุก
ใช่ครับนี่เกิดขึ้นที่
ปีหน้าถึงจะได้ไปใหม่นะไปไม่ทันแล้วเขาจัดไปแล้วเมื่อวาน
<laughs> อันนี้ก็คือเกิดขึ้นที่อำเภอท่าฉางนะฮะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ดีจังเลย ค่ะ
ประเพณีนี้เกิดขึ้นก็ส่งมากันได้เนาะส่งมาทางแฟนเพจรายการเราได้นะฮะรายการปากตลาด
ใช่ ใช่
Nation TV
ใน Facebook นะคะก็
ใช่ครับ
แวะเข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าที่ไหนมีอะไรดีๆบอกคัพเค้กได้เดี๋ยวคัพเค้กก็จะมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะคะ
ใช่ครับวันนี้นะฮะเราสองคนก็เดี๋ยวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะแล้วก็อย่าลืมนะฮะรายการเพื่อนบ้านของเราถัดไปนี้เลยข่าวคนรับอรุณ5พิธีกรคนรุ่นใหม่รอที่จะเล่าข่าวแบบว่าอย่างแบบ วาไรตี้แบบไม่เครียดให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันฮะ
โอ้ ใช่พรุ่งนี้เรามาใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ